ต่อไปในส่วนของการที่เราจะ พัฒนาตัวนี้นะครับ ว่ามีขั้นตอนรายละเอียดอะไรบ้าง ที่ผ่านมาเป็นแค่ แนวคิดนะครับว่าเราจะพัฒนาขั้น พัฒนาตัวระบบนี้นะครับ พัฒนายังไง นะครับ มีขั้นตอนไหนบ้างนะครับ ต่อไป ก็จะเป็นส่วนของรายละเอียดในการพัฒนานะครับ อันดับที่หนึ่ง นะครับก็คือเก็บรวบรวมข้อมูลนะ ซึ่งตรงนี้ผมบอกพวกเราไปแล้วเมื่อกี้นะว่าข้อมูลมีอะไรบ้างนะก็คือมีตามที่อธิบายไปแล้วตั้งแต่ต้นนะครับ ตามนี้นะนี่คือข้อมูลเห็นไหมครับนี่คือข้อมูลนะ นะข้อมูลนี้นะครับเราจะเก็บไว้ในนะครับ ซี เอส วี นะเก็บเป็น Excel ก็ได้ครับแล้วแต่เราเลยครับนะจากนั้นนะครับคำสั่งที่ ในการที่เราจะ read นะครับอ่านข้อมูลเข้ามานะครับ ก็คือคำสั่งนี้ นะ นะครับ read ซี เอส วี นะก็จะได้ข้อมูลมาเป็น data frame ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็คือใช้วิธีการวิธีการวิเคราะห์นะครับ ว่าก็คือคำว่าวิเคราะห์ความหมายก็คือว่าเราดูนิดนึงนะว่าข้อมูลของเรานะครับ ว่ามันมีข้างในมีอะไรบ้างนะไอตัวนี้นะครับเห็นไหมครับคำสั่งนี้ก็จะใช้กันเยอะนะครับนะ describe ตัวนี้นะครับก็จะบอกว่าข้อมูลของเรานะครับในแต่ละ ในแต่ละคอลัมน์ตัวนี้นะในแต่ละค่าของมันนะครับ นะครับเห็นไหมครับในแต่ละตัวนี้นะครับมันมี mean มี max อะไรบ้างนะครับ มีไอตัว นะ quartile เป็นยังไงบ้างนะครับ มี mean เท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นอายุนะครับ mean ของอายุก็คือ สาม อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ต่อไปนะครับอาจจะใช้ method อีกอันนึงก็คือ info นะครับ info เนี่ยนะครับก็จะเป็นคำสั่งที่เราจะดูคร่าวๆว่านะครับในแต่ละ ในแต่ละคอลัมน์ของเรานะครับ ข้อมูลที่เก็บเก็บเป็นยังไงนะครับนี่คือเป็นตัวเลข อันนี้เป็น string นะครับอันนี้เป็นตัวเลขนะครับนี่เป็น string นะเป็น object ก็เป็น string นะมันจะบอกรายละเอียดคร่าวๆว่าเอ้ยไอตัวเนื้อที่ในการเก็บหรือว่าถ้าเกิดเราจะประมวลผลนะครับ ต้องใช้ memory เท่าไหร่นะครับในการประมวลผลในตัว Data ตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะอาจจะเป็นลักษณะของการคราวนี้มีการเช็คนิดนึงนะว่าคลาสมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่า class class ผลลัพธ์นะครับนะแบ่งเป็นสองคลาสเมื่อกี้ก็คือโกงกับไม่โกงถูกไหมครับดูจำนวนนิดนึงนะดูจำนวนนิดนึงว่าว่าสัดส่วนมันมันพอใช้ได้ไหมนะเห็นไหมครับสัดส่วนมันไม่ได้เลยนะเห็นไหมครับสัดส่วนในตัวนี้นะไม่ได้นะ สัดส่วนนะเห็นไหมครับอันนี้มันเยอะอันนี้มันน้อยเห็นไหมครับนิดเดียวเองฉะนั้นเราต้องไปเพิ่มตัวนี้ครับ โดยใช้ทำวิธีการ smooth แบบที่อธิบายไปแล้วนะครับเขาไปเพิ่มตัวนี้ นะครับให้มันมีสัดส่วนใกล้ๆกันนะครับ ต่อไปวิเคราะห์โดยการ วาดกราฟนะก็คือวาดกราฟแท่งวาดกราฟอะไรก็แล้วแต่นะครับตัวนี้นะโอเคไหมครับก็คือจะมีใช้ ไอตัวไอตัว ไอตัว ไอตัวโมดูลตัวหนึ่งนะครับนะตัว plot นะครับของไอตัว Python นะครับมาช่วยในการวาดกราฟแท่งพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับนะก็เป็นภาพพายนะเดี๋ยวเราก็จะดูว่าอันนี้ตรงนี้เป็นการบอก นะครับว่าเราจะมีเพศทั้งหมดนะครับกี่กลุ่มด้วยกันก็จะมีสามกลุ่มนะคือเพศนะเพศหญิงเพศชายแล้วก็อันนี้คือไม่ระบุไม่ระบุเพศนะครับ ฉะนั้นนี่คือบอกจำนวนแถวนะครับว่ามีทั้งหมดกี่แถวนะครับคือบอกจำนวนคนนั่นเองนะครับว่ามีทั้งหมดกี่คนนะครับประมาณนี้นะครับ นะแล้วก็สร้างมาเป็น กราฟพายเห็นไหมครับนะก็คือสร้างกราฟพายเหมือนเดิมนะ color นะมีสามสีนะ มีทั้งหมดนะครับสามกลุ่มเห็นไหมครับนะสร้างออกมาก็คือให้โชว์ออกมานะครับให้โชว์ออกมาถูกไหมครับนะ ส่วนตัวนี้นะครับไอ้พวกการสร้างพวกนี้นะเราไปอ่านนะครับในหน่วยต้นๆของของภาษา Python นะครับตัวนี้นะ นะครับว่าสร้างพวกนี้สร้างออกมาได้ยังไงนะครับซึ่งวิชานี้มีการเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับจำไม่ได้น่าจะเป็นหน่วยที่เจ็ดนะครับ ต่อไปนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับมันเป็นลักษณะของ box อ่า box plot นะครับนะก็คือเป็นการดูนะครับว่า quartile มันเป็นยังไงบ้างเห็นไหมครับหา median นะครับหา คิว หนึ่ง หา คิว สาม max นะครับหาค่า min นะว่าเราจะเห็นไอตัวขอบเขตของไอตัวข้อมูลคร่าวๆนะโดยการ plot ไอตัวไอตัวนี้นะครับก็คือใช้คำสั่ง box plot นะครับ box plot นะครับตัวนี้ ต่อไปการเตรียมข้อมูลครับอย่างที่บอกนะครับนะคืออันดับที่หนึ่งคือแปลงให้เป็นนะ encoding นะตอนนี้ encode นะ encode ไปก่อนนะจากนั้นก็คือหาไอตัวความสัมพันธ์นะระหว่าง attribute แต่ละตัวกับไอตัวค่า result นะแล้วก็เป็นการเพิ่ม สัดส่วนนะครับทำให้สัดส่วนมันเท่าๆกันระหว่างคลาสสองคลาสนะครับ อ่าอย่างเช่นเคสนี้นะครับเราก็ใช้ไอตัว อ่าไอตัวนี้นะครับไอใช้ตัวโมดูลตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ label นะครับใช้ฟังก์ชันตัวนี้ นะตัวนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยใช้วิธีการก็คือว่าแบ่งกลุ่มครับนะทำอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับความหมายก็คือว่า จัดกลุ่มให้เป็นตัวเลขแค่นั้นเองนะ label ใหม่นะครับ label ใหม่ให้เป็นตัวเลขนะครับจากพวกกลุ่มต่างๆเห็นไหมครับสุดท้ายออกมาผลออกมาจะเป็นตัวเลขนะครับเห็นไหมครับตัวเนี้ย gender นะครับมีสามกลุ่มถูกไหมครับ นะกลุ่มหนึ่งกลุ่มศูนย์กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองแต่นี่ว่าเป็น F เป็น M เป็น U ถูกไหมครับก็จะใช้สามตัวนี้ นะครับ อ่ะต่อไปความสัมพันธ์นะครับนะก็ดูว่านะครับไอตัว attribute หรือว่า feature แต่ละตัวนะครับมันมีความสัมพันธ์กับ result ยังไงนะครับตัวนี้นะ นะครับซึ่งตัวนี้ตัวเลขตัวค่าตัวนี้เป็นตัวบ่งบอกนะ ศูนย์จุดสี่เก้า เห็นไหมครับเนี่ยจะแสดงว่าเห็นไหมครับเนี่ยจำนวนนะครับมันมีผลต่อผลลัพธ์นะตัวนี้นะแต่ครับยิ่งเข้าใกล้หนึ่งเท่าไหร่ก็แสดงว่ามันมีความสัมพันธ์มากนะครับยิ่ง ยิ่งน้อยนะครับตัวเลขยิ่งน้อยนะครับก็มีความสัมพันธ์น้อยถ้าเกิดว่าติดลบก็คือความสัมพันธ์มันก็จะมันก็จะกลับกลับข้างกันอันนึงมากอันนึงน้อยโอเคไหมครับนะก็เป็นลักษณะอย่างนี้ตัวเลขพวกนี้จะบ่งบอกได้นะครับ อันนี้ก็คือแปลงเป็นกราฟกันนั่นเอง เอาตัวเลขมาแปลงมาเป็นลักษณะของ heat map นะเพื่อจะทำให้ดูภาพได้มากได้ได้ได้ดีขึ้นแค่นั้นเองครับนะ ต่อไปตัวนี้ก็คือว่าใช้ SMOTE เมื่อกี้นะ SMOTE นะของเดิมเนี่ยจะเห็นว่าคลาสมันจำนวนของไอตัวไอตัว จำนวนของไอตัวแถวในแต่ละคลาสเนี่ยนะมันต่างกัน ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเพิ่มตัวนี้ครับ เพิ่มตัวนี้นะ เพิ่มขึ้นไปโอเคไหมครับ โดยใช้วิธีการของ SMOTE นะครับ อ่า SMOTE ก็จะเป็นอย่างนี้นะเห็นไหมครับอ่านี่คือของเดิมถูกไหมครับ ของเดิมนะ นี่คือของเดิม อ่าเป็นอย่างนี้ นะของเดิมเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหมครับนะของเดิมเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นเนี่ยนี่คือของเดิมนะพอเราของใหม่เห็นไหมครับนะมีการเพิ่มคลาสที่มันเป็นไอตัวไอตัวที่เป็น เจ็ดพัน เมื่อกี้ครับนะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับให้มันเท่าเท่ากันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยความหมายก็คือว่าสุดท้ายมันก็จะเป็น ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น นะเป็น class class ศูนย์เนี่ยก็คือของมันก็คือ ห้า เก้า สี่ หก สี่ สาม นะครับแถว คลาสหนึ่งพอเราทำ SMOTE เสร็จแล้วเนี่ยค่ามันก็จะเหมือนกันครับก็คือจำนวนแถวก็คือจาก เจ็ดพัน ก็เป็นเป็นเนี่ยห้า เก้า สี่ หก สี่ สามเนี่ยครับแถวเห็นไหมครับมันเพิ่มขึ้นมานะครับนะเป็นการสังเคราะห์ครับสังเคราะห์ก็คือว่าเป็นการ make make data ขึ้นมาให้มันใกล้กับคลาสนี้มากที่สุดนะครับนะ ต่อไปสร้างแบบจำลองนะครับ ก็จะมีส่วนที่เป็นลักษณะของแบ่งข้อมูลนะครับนะก็คือข้อมูลมี สอง ส่วนถูกไหมครับ ก็มีการข้อมูลที่ใช้ในการฝึกนะครับหรือหรือเรียกว่า training นะครับ data นะครับ อีกตัวนึงก็คือว่า test data นะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับก็จะต้องแบ่งก่อน พอแบ่งเสร็จแล้วก็ค่อยเข้าไปในแบบจำลอง แบบจำลองที่ใช้ก็คือ เค เอ็น เอ็น นะครับ นะการแบ่งข้อมูลนะครับก็จะใช้ตัวนี้นะอ่ะเราจะใช้ตัวฟังก์ชันตัวนี้ นะมันแบ่งข้อมูลนะครับ แล้วแต่เราจะ split เป็นเท่าไหร่นะครับนะ split ก็คือตรงนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความหมายก็คือว่านะครับเราแบ่งเป็น train นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ test ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมครับนะตัวนี้นะ นะสมมติว่ามีทั้งหมดร้อยนะครับก็คือเอา แปดสิบ ไป ไปฝึกนะครับ แล้วก็ ยี่สิบ ไว้ test นะครับ เพื่อประเมินว่า ไอตัวโมเดลของเรานะครับมีมี มีค่าความถูกต้องเนี่ยเป็นยังไงบ้างโอเคไหมครับนะฉะนั้นอย่างที่บอกนะตัวนี้เอาไปเอาไปสร้างโมเดลนะครับสร้าง สร้างโมเดล จากนั้นเอาโมเดลเข้ามาเพื่อเอาตัวนี้ไป test ครับเนี่ย test เข้ามานะโอเคไหมครับ แบบจำลองที่ใช้ก็คือใช้ตัวนี้ใช้ เค เอ็น เอ็น นะครับ เค เอ็น เอ็น เค เอ็น เอ็น ก็คือว่าดูค่าที่มันใกล้กับกลุ่มไหนนะครับ ก็จะเอาไปไว้ในกลุ่มนั้นนะครับ นี่คือลักษณะของ เค เอ็น เอ็น นะครับ เวลามัน predict ออกมานะครับ นะครับ สิ่งที่มัน predict ก็คือว่าข้อมูลที่เข้าไปเนี่ยครับนะเข้าไปแล้วมันใกล้กับคลาสตัวไหน มันก็มันก็ทำนายว่าเป็นคลาสตัวนั้นโอเคไหมครับนะหลักการมันจะง่ายๆอย่างนี้นี่เองนะครับ นะครับต่อไปประเมินนะครับวิธีประเมินเนี่ยนะครับก็คือจะใช้ตัว confusion matrix นะครับ confusion matrix นะครับตัวนี้มันก็จะเป็นหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะนะครับหน้าเป็นหน้าตาก็จะเป็นเซลล์ตรงนี้นะตัวนี้ก็คือว่าทำของของจริงนะของจริงเป็นยังไงนะครับและของที่ทำนายเป็นยังไงนะครับถ้าเกิดของจริงมาเป็นเป็นศูนย์นะครับทำนายเป็นศูนย์ของจริงมาเป็นศูนย์ทำนายออกมาเป็นหนึ่งอันนี้คือผิดนะของจริงออกมาเป็นหนึ่งทำนายเป็นศูนย์นี่คือผิดถูกไหมครับทำนายผิดนะของจริงเป็นหนึ่งนะครับทำนายเป็นหนึ่งนี่คือถูกเห็นไหมครับออกมาเป็นลักษณะหน้าตาอย่างนี้มันจะนับจำนวน record นะครับหรือว่านับจำนวนแถวที่มันทำนายถูกนะครับตรงนี้นะครับเป็นตัวเลขนะจากนั้นเอาตัวเลขพวกนี้นะครับมาวิเคราะห์ต่อนะครับมาหาค่าไอตัวความถูกต้องนะครับหาค่าไอตัว precision นะครับ recall เอฟ วัน score นะครับเอาพวกนี้มาทำนะครับพวกนี้มันก็จะมีสูตรอยู่นะครับในการหาออกมานะครับเราสามารถไปดูเพิ่มเติมในหนังสือได้นะครับว่าว่าแต่ละตัวนะครับหมายความว่ายังไงนะครับและฟังก์ชันที่ใช้ก็คือฟังก์ชันนี้ครับนะ classification report ตัวนี้นะเนี่ยตัวนี้นะครับแล้วก็ไอตัว matrix ตัวนี้ confusion matrix ตัวนี้นะไอตัว method ที่เราใช้นะครับการนำมาใช้ก็คือว่าเคสนี้นะครับเราก็จะขึ้นเว็บนิดหนึ่งนะครับโดยใช้ไอตัว web container นะครับหรือว่าใช้ตระกูลของตัว Python ที่ชื่อว่า Flask นะครับนะอ่าอย่างเช่นเคสนี้นะครับเราอ่านข้อมูลเข้ามานะครับเห็นไหมครับอ่านข้อมูลเข้ามานะนะจากนั้นเนี่ยอันนี้คือพออ่านข้อมูลได้โมเดลมาเสร็จแล้วเนี่ยตัวนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่เราใช้ test นะครับใช้ test ใช้ test นะก็คือเอาข้อมูลไปเล่นจริงๆก็คือข้อมูลถ้าเกิดว่าข้อมูลมาเป็นอย่างนี้แล้วมันจะทำนายได้ได้ผลลัพธ์มาเป็นยังไงนี่คือสิ่งที่มันทำนายครับนะก็คือแสดงว่านะครับถ้านะครับอายุนะครับสี่นะครับ male เป็นหนึ่งนะครับ merchant เป็นสามสิบนะครับ category เป็นสิบสองนะ amount เป็น สี่จุดห้าห้าเนี่ยมันก็ทำนายเป็นอันนี้ไม่ไม่โกงนะครับส่วนแถวที่สองก็ทำนายเป็นไม่โกงแถวที่สามก็ทำนายไม่โกงแถวที่สี่เนี่ยก็จะทำนายเป็นโกงนะครับนี่ทำนายนี่คือทำนายนะทำนายว่าโอกาสที่เขาจะธุรกรรมตัวนี้นะครับธุรกรรมอันนี้นะครับก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยมันโกงนะน่าจะโกงก็ต้องไปเพ่งนิดนึงนะให้เขาไปเพ่งนิดนึงนะครับให้ธนาคารไปเพ่งนิดนึงว่าธุรกรรมตรงนี้นะครับใครทำอะไรที่ไหนยังไงแล้วไปเช็คต่อได้นะครับโอเคการประยุกต์ใช้นะครับส่วนการประยุกต์อย่างที่บอกนะครับเราก็คือสร้างไอตัวไอตัวเว็บนะครับโดยใช้ Flask นะครับซึ่งเป็นโมดูลหนึ่งในในตัว Python นะครับนะก็คือวิธีการก็คือว่าเราก็เซฟไฟล์ขึ้นมาก่อนนะโมเดลที่เราได้มาเห็นไหมครับแล้วก็เซฟนะครับเซฟมาเป็นโมจุดโมจุด save นะครับเป็นเป็นโมเดลเมื่อกี้นะครับนะครับจุด save เมื่อกี้เห็นไหมครับเนี่ยมันเป็นมันเป็นโมเดลนะครับเราก็เซฟมาเป็นจุด save จากนั้นเนี่ยเราก็เอาไอตัวไอตัวจุด save นะครับเอาไปใช้งานต่อนะครับโอเคไหมครับ นี่ครับเราเซฟมาเรียบร้อยแล้ว ฟังก์ชันที่เราใช้ก็คือตัวนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย นะนี่คือ นี่คือเราเซฟเรียบร้อยนะครับนี่คือเซฟนะ นี่คือเซฟนะครับนี่คือเซฟ อันนี้คือโหลดเข้ามาครับพอเซฟเสร็จแล้วเนี่ยโหลดเข้ามาอันนี้คือโหลดนะโหลดโมเดลออกมานะครับ จากนั้นพอโหลดเสร็จแล้วก็ predict ครับ นะ predict ด้วยด้วยข้อมูลตัวนี้เป็นข้อมูลนะเป็นข้อมูลที่เราต้องต้องการจะเอาไป predict นะจากโมเดลที่เราโหลดมาเห็นไหมครับนี่คือโมเดลนี้นะเราก็เอาเอาข้อมูลใส่เข้าไปนะครับแล้วมัน predict ออกมานะครับ นี่คือใช้แบบง่ายๆโดยที่ว่าเราไม่เรายังยังไม่ใช้ Flask นะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้ Flask นะครับตัว Flask เองเนี่ยนะครับตัวมันเนี่ยนะครับก็คือเป็น web container นะ นะ web container นะครับก็คืออ่ามันก็อยู่ในเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับนะมันก็จะเป็นโมดูลตัวหนึ่งแค่นั้นเองนะครับนะที่มันมีบริการทางด้านการ การรับบริการการให้บริการอยู่นะครับ จากนั้นก็คือว่าทำเหมือนเดิมนะครับนะเราก็คือโหลดเข้ามาเห็นไหมครับนะเราก็โหลดเข้ามาเห็นไหมครับเนี่ยมันเป็นการโหลดเข้ามาเห็นไหมครับโหลด โหลดไอตัวไอตัวไฟล์ที่เป็น .save นะครับก็คือไฟล์โมเดลตัวนี้เป็นไฟล์โมเดลนะครับ โมเดลโหลดเข้ามาจากนั้นก็คือ predict ครับปกติเห็นไหมครับนะ predict ปกติไอตัวเว็บเนี่ยนะครับเห็นไหมครับมันจะมี template ของมันนะครับสร้างเป็น index dot html เป็นหน้าแรกเห็นไหมครับ นะจากนั้นก็ให้แสดงผลปกตินะครับโดยที่ข้อมูลที่เข้าไปนะครับเวลาผ่านเข้าไปก็อาจจะให้คนใช้กรอก ผ่านในตัวเว็บถูกไหมครับพอกรอกเข้าไปปั๊บเนี่ยนะครับมันก็จะไป predict นะเข้าสู่ของโมเดลนะครับแล้วเอาข้อมูลที่เขากรอกเข้าไปนี่เป็นข้อมูลที่เขากรอกเข้าไปนะครับนะในเว็บนะจากนั้นเนี่ยพอเขากรอกเข้าไปเสร็จแล้วนะครับก็เข้าข้างในเนี่ยนะครับเบื้องหลังเนี่ยนะครับมันก็จะไปใส่ในโมเดลตัวนี้นะครับเข้าไปใส่ในโมเดลตัวนี้นะเพื่อ predict ออกมาแล้วจากนั้นเอาค่าที่ predict ครับออกไปโชว์ในเว็บไซต์แค่นั้นเองครับในเว็บแค่นั้นเองนั่นคือลักษณะของการทำงานอ่ะ อย่างนี้นะนี่คือเป็นหน้าตาของไอ้ตัวโค้ดนะครับก็โค้ดตรงนี้มันไม่ยากมาก นะครับเพราะว่า Python เนี่ยมีคนเขียนไว้เรียบร้อยแล้วฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็คือเรียกไม่กี่บรรทัดมันก็จบแล้วสำหรับในการที่เราจะสร้างเว็บขึ้นมาแล้วก็ใช้โมเดลตัวนี้นะครับในการทำนาย ทำนายสิ่งที่ user ใส่เข้าไปนะครับหน่วยนี้นะครับก็จะเป็นการ apply นะครับโดยใช้ภาษา Python นะครับทำงานเกี่ยวกับการทำนายการฉ้อโกงนะครับของธุรกรรมด้านการเงินของธนาคารนะครับโดยเนี่ยเราก็จะ follow นะครับไอตัว step ของ Data Science นะครับซึ่งมีทั้งหมดนะครับห้า step ด้วยกันแล้วก็ step หลักๆก็คือนะครับก็คือการเตรียมข้อมูลนะครับมีข้อมูลมาก่อนแล้วก็เตรียมข้อมูลจากนั้นเข้าแบบจำลองพอเข้าแบบจำลองเสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยเอาแบบจำลองไปใช้งาน